นี่มา test กำลังตักนะครับของ e010 นะฮะเดินทรายโหเดินได้ดีมาก ลองตักดูครับพี่ว่าถอยหลังมาถอยหลัง ตัวนี้ครับลุยทรายดีนะครับแล้วก็กำลัง ถือว่าโอเคเลยนะครับ ในการเดิน ทรายเยอะๆก็สามารถที่จะเดินได้ ถ้าแมคโครถ้าเป็นตัวแท็กยางก็จะเดินไม่ไหวนะครับเอาลองขุดดูครับช่างนาวา เดี๋ยวให้ช่างนาวาขุดดู
อยากเล่นมือ
นี่ครับ กำลังให้ช่างนาวาขุดอยู่นะครับ
เพราะมันดัง
ลองขุดดูดิจะดูว่าเป็นเพราะอะไร มันต้องมาเปลี่ยนเฟืองตอนนั้นลูกค้าส่งตัวนี้คือเทสนะครับ ลูกค้าส่ง มาซ่อมตัว servo ตรงนี้ นะดูว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ โอเค ลองขุดดูครับนาวา จะได้รู้สาเหตุ ขุดดูครับ ดูว่าขุดไหวไหมลองขุดดูครับ ลองขุดดู เอาลองขุดดูขุด เดี๋ยวขุดเยอะเกินสิโอ้โหเต็มมุ้งกีเลย ยกไหวไหมไหวอยู่ตักใส่รถดำเลย ตักใส่รถดำเลย โอเค ตักใส่รถดำเลย โอเคขุดได้อยู่นะขุดใหม่ครับช่างนาวา ช่างนาวาครับ ช่างนาวา ยังหัวยังดังยังดัง เดี๋ยวต้องมาเปลี่ยนใหม่ โอเคตักใส่เลยครับ โอเคตัวนี้เดี๋ยวต้องซ่อมใหม่นะครับต้องเปลี่ยนชุดเฟืองใหม่